คนที่มีชื่อเล่นหรือชื่อจริงตัวอักษรดังต่อไปนี้ ต้องบอกเลยว่ามีวาจามหาเศรษฐีโชคลาภดีมีเงินล้าน ได้แก่คนที่มีตัวอักษรนะชื่อจริงชื่อเล่นกอไก่ขอไข่คอควาย คอคนงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงดอชดาตอประตักถอฐานทอนางมนโททอพุเท่านอเนนยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนรอรึลอลือบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้าสอฤาษี สอสาลาสอเสือหอหีบลอจุลา และอ หอนกฮูกและออ่างค่ะ ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้วาจาดีจะมีวาจามหาเศรษฐีมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสมีเงินล้านเพราะวาจา นะพูดจาอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมากในช่วงเวลานี้หรือพูดจาอะไรจะดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองหรือการพูดทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์นะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการพูดจาการใช้วาจาอะไรต่างๆจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองหรือทำให้คุณมีโอกาสมีเงินล้าน มีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีมีโอกาสมีโชคลาภหรือช่วงนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์พูดจาสิ่งใดได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าขอเงินได้เงินขอทองได้ทองขอโชคลาภได้โชคลาภขอความสำเร็จได้ความสำเร็จขอเงินล้านก็ได้เงินล้าน มีโอกาสในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้พูดดีเข้าไว้คนที่มีตัวอักษรเหล่านี้เพราะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณจะชักนำโชคลาภชักนำความสำเร็จชักนำสิ่งดีๆชักนำดวงหรือโอกาสของการเป็นมหาเศรษฐีเข้าสู่ชีวิตคุณ ใครรักคุณนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ